สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำไข่เจียว ตอนนี้เราจะไปตลาดให้ซื้อของให้ทำไข่เจียว
สวัสดีค่ะพ่อคะ
สวัสดีครับหนูครับ
วันนี้สบายดีไหมคะ
สบายดีครับ วันนี้คนหลายคนมาซื้อของที่ตลาดครับ
วันนี้หนูอยากทำไข่เจียวค่ะ
ถ้าหนูอยากทำไข่เจียว ต้องซื้อไข่หลายฟองครับ
ฟองละเท่าไหรคะ
ไข่ฟองละ25 เซนต์ครับ รับกี่ฟองดีครับ
สองฟองค่ะ
สองฟอง25 เซนต์ครับ
ค่ะ
และเอาอะไรอีกครับ
น้ำปลาขวด ละเท่าไหรคะ
น้ำปลาขวดละ3 ดอลลาร์ครับ
ค่ะเอาขวดเดียวค่ะ
และเอาอะไรอีกไหมครับ
น้ำมัน ขวดละเท่าไหรคะ
น้ำมัน น้ำมันขวดละ2 ดอลลาร์ครับ
เอาขวดเดียวค่ะ
และเอาอะไรอีกไหม น้ำพริกมีหลายอย่าง
น้ำพริกขวดไหนเผ็ดมากที่สุดคะ
น้ำพริกขวดนี้เผ็ดมากที่สุด แต่ถ้าหนูอยากทำไข่เจียว น้ำพริกขวดนี้อร่อยมากที่สุด
เอาสองขวดค่ะ
สองขวด6 ดอลลาร์ครับ
ค่ะ
และเอาอะไรอีกไหม มีต้นหอมอร่อยนี้
ต้นหอมขายยังไงคะ
ต้นหอมกำละ20 เซนต์ครับ แต่ถ้าหนูอยากซื้อทุก กำ50 เซนต์ครับ
ค่ะ ทุกกรัมค่ะ
และเอาอะไรอีกไหม
ไม่เอาอะไรค่ะ
ตรงนี้11 ดอลลาร์ครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ใส่ไข่สองฟองในชาม ใส่น้ำปลาในไข่ราวๆช้อนชาครึ่งครั้ง
อู้อร่อยมาก น้ำปลา หั่นต้นหอมหนึ่งก้าน ทำชิ้นเล็ก และใส่ต้นหอมในไข่ ตีไข่ ใส่น้ำมันในกระทะราวๆช้อนโต๊ะหนึ่งคัน ใส่ได้ และทำกระทะร้อนๆทำให้ร้อนๆ ทอดไข่ในกระทะ ทำให้กรอบๆนี่สีอะไร สีน้ำตาลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนมันสีน้ำตาลพลิกไข่ และทอด
โอ้ เก่งมากค่ะ
ไข่นี้อร่อยมาก
กินกับข้าว และ ศรีราชา